บนโลกนี้มีทั้งผู้สร้างและผู้ทำลาย คนหนึ่งได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ อีกคนหนึ่งคอยทำลายล้างสิ่งต่างๆให้หายไป ทุกอย่างเริ่มขึ้นจากการสร้างทุกสรรพสิ่ง สร้างเสียงเพลง สร้างรูปภาพ สร้างสรรค์สิ่งต่างๆด้วยจินตนาการของพวกเขา แสนมากมายจากแต่ละโลกเริ่มสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ จนพลังแห่งการสร้าง เกิดเป็นพลังแห่งชีวิต พลังเหล่านั้นได้รวมเป็นหนึ่ง และเกิดเป็นตัวตน ตัวตนของผู้สร้างคนใหม่ ผู้มีนามว่า G Ink Sans แต่การสร้างทุกสรรพสิ่งนั้นย่อมมีข้อผิดพลาด สร้างเสร็จแล้วเกิดข้อผิดพลาดระหว่างการทำใช้งาน หรือ ข้อผิดพลาดจากความสูญเสียของระบบ หรือแม้แต่ ความผิดพลาดของ รูปภาพที่วาดได้ไม่เหมือนจริง เครื่องจักรที่ทำงานแล้วเกิดขัดข้อง เพราะพลังความผิดพลาดและความ สิ้นหวัง ก็เกิดเป็นสิ่งที่ ทำให้ คนคนนั้นเกิดขึ้นมา ผู้ที่เกิดจากความผิดพลาด และมีหน้าที่ทำลายความผิดพลาดทั้งหมด เขาก็คือ G Error Sans ผู้ทำลายล้างคนที่สองของ AU แต่ผู้ทำลายล้างทั้งสองนั้นต่างก็มีหน้าที่ตัวเอง นั่นก็คือ การช่วยกันสร้างและทำลายสิ่งที่ไม่ดีให้หายไป ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมคนไทยทั้งประเทศด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาทำประวัติตัวละครที่ชื่อว่า G Ink และ G Error Sans นะ ก็ สองตัวนี้นั้นเป็นตัวละครที่เกิดมาพร้อมกัน แล้วก็ เกิดมาด้วยพลังที่แตกต่างกันนะ เกิดมาพร้อมกันแต่เกิดมาจากสิ่งที่แตกต่างกันนั่นเอง นะ หลังจากที่ผมเล่าจุดกำเนิดของพวกเขาไปนะ ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสิ่งต่างๆให้สำเร็จและการสร้างสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นมานะ หรือระหว่างสร้างอยู่เกิดข้อผิดพลาด ประมาณนี้นะ นั่นแหละ ซึ่ง G Error และ G Ink นั้น พวกเขานั้นมีความสูงที่แตกต่างกันนะ โดยที่ G Error Sans นั้น เขานั้นมีรูปร่างเหมือนกับ G Sans ในฉบับที่ ตัวเล็กหน่อยนะ คือ G Sans นั้นจะสูงกว่าแซนปกติอยู่แล้วฮะ หรือพวกแซนที่ติดชื่อ Ocean หรือ Abandus Quantum อันนี้ Quantum Tail เป็นเด็กอยู่นี่หว่า King Sand ประมาณนี้นะ พวก G Sans นี้ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กแต่ก็ยังคงสูงกว่าแซนปกติอยู่ดีฮะ แล้วก็ ส่วน Ink G Error Sans นั้นเกิดอยู่ในหมวดหมู่ของ G Sans ในรูปแบบของ G Sans ที่ตัวเตี้ยหน่อยนะ แต่ก็สูงกว่า Sans ปกติอยู่ดีฮะ ส่วน G Ink G Ink อยู่นี้แค่มองก็รู้แล้วฮะว่าเขานั้นอยู่ในหมวดหมู่ของ G Sans ในรูปแบบที่ ตัวสูงนะ คือ G Sans นั้นมีหลายรูปแบบฮะเดี๋ยวตัวเล็กบ้างเดี๋ยวตัวสูงบ้างนะฮะ ซึ่ง G Sans นั้นย่อมาจาก Gaster Sans นั่นเองอะคือ G Ink นั้นถูกเรียกว่า Gaster Sans นะ ส่วน G Error Sans นั้นก็ชื่อ G Error นะ Gaster Ink Sans G Error Sans ประมาณนี้นะ ชื่อเต็มของพวกเขา อาจจะดูแตกต่างกันนะสำหรับ Error กับ Ink นะ ที่ คนหนึ่งใช้ G คนหนึ่งใช้ Gaster เนี่ยก็ตามทุกท่านเห็นนั่นแหละ พวกเขานั้นมีความสูงที่แตกต่างกันนะ คนหนึ่งตัวเล็กหน่อย คนหนึ่งสูงหน่อยนะ ส่วนพลังของพวกเขานั้นไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ แต่ว่าพวกเขานั้นละทิ้งการใช้ Gaster Buster และกระดูกไปแล้วนะ โดยที่เขานั้นเปลี่ยนบุคลิกกันเล็กน้อยนะ โดยที่อิงแซนั้นเป็นผู้สร้างที่มักจะบางครั้งทำหน้าเย็นชาอยู่เสมอนะ ยิ้มแบบอ่อนๆ ประมาณนี้นะ และเขานั้นมีความจริงจังในชีวิตสูงมากเลยนะ แล้วก็ เป็นคนที่รู้สึกว่าจะหงุดหงิดง่าย ซึ่ง แตกต่างกับอิงแซนในร่างปกติอะที่เขาค่อนข้างจะใจดีแล้วก็ เป็นคนที่ค่อนชอบสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นนะแต่แตกต่างกันมากจีอิงนั้นนะฮะ จีอิงแซนนั้น จีอิงนั้นต้องดูแลจีเออร์เลอร์แซนนะเนื่องจากสองคนนี้เกิดมาพร้อมกัน แล้วก็ต้องอยู่ด้วยกันนะพวกเขานั้นไม่เคยเจอคนอื่นๆไม่ค่อยเจอพวกคนจาก AU อื่นนะ ปกติก็เจอแต่อิงแซนและเออร์เลอร์แซนนะตัวตนหลักของพวกเขานั่นเอง แล้วก็ตอนที่อิงแซนเกิดหรือหงุดหงิดเขานั้นตรงดวงดาวของเขานั้นจะออกสีแดงและตาข้างหนึ่งก็จะเป็นสีแดงนะ พูดง่ายๆคือตาซ้ายและตาขวานั้นจะเป็นสีแดงนะเมื่อเขาโกรธหรือหงุดหงิดนะ คือเจ้าหมอเนี่ยเอาจริงเอาจังแล้วนะจีอิงเนี่ย ส่วนจีเออร์เลอร์แซนนั้นเป็นไอ้คนที่เล่นมากๆเขานั้นชอบ เข้าไปทำลายล้างสิ่งต่างๆแต่สิ่งที่เขาทำลายนั้นมักจะถูกขัดขวางโดยจีอิงนะ แต่และพวกเขานั้น มักจะทำในสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวสองคนนี้มันทำอยู่กันจากกับพี่น้องนะ โดยที่ว่าทุกครั้งที่อิงแซนเริ่มสร้างอะไรเขานั้นมักจะให้จีเออร์เลอร์นั้นทำการสร้าง สิ่งที่เรียกว่าอะไรวะ คือแบบสร้างหมึกออกมาให้จีเออร์เลอร์ใช้เส้นด้ายแบบตัดให้หมึกกลายเป็นรูปร่างนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดูดีนะสำหรับสิ่งที่เออร์เลอร์แซนนั้นทำนะ ถึงแม้ว่าจะชอบทำลายล้างแต่ ก็เปลี่ยนจากคนทำลายล้างกลายเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นแทนนะ นี่แหละคือนิสัยของจีเออร์เลอร์แซน แล้วก็ซุกซนไปหน่อยนะ แล้วก็นิสัยอีกนิสัยหนึ่งของ G Error ก็คือเป็นคนที่ หงุดหงิดช่วงทุกครั้งที่ G Ink นะเข้ามาขัดขวางความอยากรู้อยากเห็นของเขานะ เลยทำให้สองคนนี้นั้นตีกันบ่อย แต่ก็ยังคงเป็นเหมือนพี่น้องที่รักกันอยู่ดีอะ ทุกท่านอาจจะรู้สึกแปลกๆนะทำไมผมเรียกว่าพี่น้องเนื่องจากแม่งเกิดมาพร้อมกันเลยอะ เหมือนอย่างกับพี่น้องอะคือเกิดมาจากสิ่งเดียวกันนะถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันก็เหอะผมว่าแม่งเหมือนพี่น้องแล้วนะแล้วก็ใน comic แม่งอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะ ต่อจากนี้คือรูปร่างของพวกเขา ตามที่รูปผมเอามาติดไว้ในนี้วิดีโอนั่นแหละคือรูปร่างของพวกเขานะ G Ink ก็ไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมไปเท่าไหร่อะแค่เปลี่ยนเสื้อด้านในของเขา ส่วน G Error Sans นั้นชุดตรงกลางหรือชุดด้านในของเขาก็เปลี่ยนไปอะ ส่วนเขานั้นไม่มีแขนนะมีแต่มือที่ลอยไปลอยมาได้ เพื่อใช้ในการจัดการศัตรูด้วยเส้นด้ายที่ง่ายขึ้นนะและเท้าของเขานั้นไม่มีมีแต่รองเท้า แล้วก็รูปร่างของพวกเขานั้นใบหน้าของ G Ink นะ <coughs> มีอะไรนิดนึง คือใบหน้าของ G Ink นั้นเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเขานั้นมีเหมือนรอยกระดูกแตกหรือรอยหมึกที่เขียนเป็นคล้ายๆใบหน้าของพวก G Sans นะหรือ Gaster Sans นั่นเอง G Error Sans นั้นก็มีลักษณะคล้ายไม่ต่างกันนะแต่ แค่เขานั้นยังคงมีสิ่งที่คล้ายๆน้ำตาจากดวงตา แต่ว่าเปลี่ยนไปเหมือนรอยกระดูกร้าวมากกว่า แล้วก็ เขานั้นไม่ได้ติดบั๊กนะ คือ G Error ไม่ได้ติดบั๊กแล้วนะ รูปร่างเขานั้นมีบั๊กแค่ตรงเท้าของเขา แล้วไม่มีบั๊ก Error โค้ด Error ออกมาแล้วนะ นั่นแหละคือลักษณะของ G Error Sans นะ เป็นกระดูกสีดำดวงตาของ G Error นั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมอะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยอะ ต่อมาคือพลัง G Error และ G Ink Sans นั้น พวกเขานั้นแน่นอนฮะ ไม่ได้ใช้ Gaster Blaster หรือกระดูก แต่ พวกเขานั้นใช้พลังของเส้นด้ายและพลังแห่งหมึกนะฮะ G Ink นั้นเขานั้นไม่ได้ใช้หมึก และพู่กันใหญ่แล้ว แต่เปลี่ยนมาใช้หมึกปากกาที่ใช้ง่ายขึ้น แล้วก็ใช้พู่กันอันเล็ก ซึ่งเปลี่ยนจากอันใหญ่เป็นอันเล็กประมาณนี้นะแล้วก็พวกหมึกสีจากขวดสีใช้ได้หมดนะส่วน G Error นั้นใช้เส้นด้ายทั้งหมดที่เขามีอะโดยที่เส้นด้ายนั้นเหล่านั้นนั้นมีอานุภาพที่ สามารถพันกันเป็นเหมือนแบบอะไรมากมาย ถ้าทุกท่านเคยเล่นได้นะเอาด้ามมาพันเป็นดาวเงี้ย G Error ก็ทำได้เอาเป็นดาวแบบพันกันแล้วโยนไปใส่ศัตรูแล้วแบบ เหมือนดาวกระจายอะไรเงี้ย ผมเคยเห็นเขาแบบเอาเส้นด้ายมาต่อกันเหมือนเป็น สะพานบันไดหรือสะพานอะไรทุกอย่างเนี่ยแล้วโจมตีศัตรูได้นะ ซึ่งใช้เส้นด้ายในการตัดศัตรูทุกอย่างได้ แต่ เขานั้นไม่สามารถตัดผ่าน หมึกของ G Ink Sans ได้ เพียงว่าของหมึกของ Ink Sans นั้นจะผ่านไปได้แต่ G Ink เนี่ยผ่านไม่ได้แน่นอนนะ เนื่องจากผู้สร้างคนนี้นั้นเขานั้นไม่ได้ใช้พลัง เหมือนเมื่อก่อนบวกกับหมึกของเขานั้นเลขได้เร็วขึ้นแล้วก็ มีความเร็วในการ teleport ที่พอๆกันนะสำหรับ G Ink และ G Error โดยที่ว่าเส้น ไม่ใช่โดยที่ว่าหมึกของ G Ink นั้น ถ้าคุณสังเกตเงาของเขานั้นเงาของเขานั้นสามารถ แอบกลายร่างเป็นหมึกได้คือ ยืนอยู่ตรงเงาของ G Ink G Ink นั้นสามารถให้เงาตัวเองอ่ะเหมือนแบบกลายเป็นหมึกก็ได้อะแล้วก็ ใช้เงาในการจับศัตรูโดยการเปลี่ยนร่างให้มันเป็นมือยักษ์หรืออะไรสักอะไรก็ได้แหละ เป็นเอาหมึกไปทำเป็นเชือกเป็นอะไรทุกอย่างนั่นแหละนะ เนื่องจาก comic ที่ G Ink นั้นสู้กับ G Error นะ G Ink นั้น G Ink ได้หยุด Error Sans โดยการใช้หมึกนะที่ ไหลอยู่ตรงเงาเขานะคือแบบแอบซ่อนหมึกไว้ตรงเงาอ่ะแล้วค่อยให้หมึกอ้อมไปข้างหลัง G Error แล้วเปลี่ยนมาให้เป็นมือยักษ์จับ G Error แล้วก็มือที่ลอยไปลอยมาของเขานะ ซึ่ง G Error Sans นั้นเขานั้นสามารถยืนอยู่เฉยๆเลยอ่ะให้มือนั้นโจมตีศัตรูไปเรื่อยๆนะ โดยที่มือเขานั้นรวดเร็วมากอ่ะมันเร็วกว่าปกติอ่ะแล้วก็ แบบสามารถขยายพื้นที่ของเส้นด้ายได้ยาวมากนะเนื่องจากมือแม่งลอยไปลอยมาไงแตกต่างกับเมื่อก่อนที่แม่งต้องขยับตัวเพื่อให้เส้นด้ายมัน ฟาดลงนะอันนี้ไม่ต้องขยับแล้วแค่ยืนอยู่เฉยๆใช้มือ ปัดเส้นด้ายลงมาก็ได้แล้วฮะให้มือแม่งที่แม่งลอยไปลอยมานี่ก็นะ แล้วกูพูดลอยไปลอยมาไหมเนี่ย ก็สำหรับ G Error Sans นะเขานั้นไม่ได้เป็นคนที่ชอบทำตุ๊กตานะ หรือหุ่นเชิดนั่นเอง G Error ไม่ค่อยทำนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเป็นอะไรที่ดูโอเคนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทฤษฎี The Void หรือพื้นที่ที่ให้กำเนิดพวกแซนที่แข็งแกร่งนะ ผมค่อยมาทำเรื่อง The Void ทีหลังนะเป็นทฤษฎีของจักรวาล Undertale นั่นเองอะ Undertale นั้น นะมันเริ่มมีแบ่งเป็น AU ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือน comic Marvel ขึ้นมาทุกวันทุกวันแล้วนะ ผมก็คิดดูแล้วถ้าเกิดเอา comic Undertale เนี่ยมาวาดเป็นเหมือน Marvel อะที่ไม่เอาแซหลายๆตัวมาสู้กันหรือเหตุการณ์ Murder Kill Sans all AU นะคือนี่เคยเห็นอยู่นะ ที่ Murder Sans อะแม่งไปฆ่าแซนทุก AU นะ ซึ่งคล้ายๆ Deadpool Kill the Marvel Universe นะถ้าทุกท่านเคยอ่านนะคือในวอยเนี่ยเท่าที่ผมเคยเห็นในของ Error Sans และ Ink Sans นะ จุดกำเนิดของ Ink Sans และ Error Sans นั้นคือเกิดในที่พื้นที่ว่างเปล่าใช่ไหมฮะ ทุกท่านอาจจะเถียงผมว่า Error Sans นั้นเกิดมาจาก AU ที่เกิดข้อผิดพลาดอันนั้นเป็น Error Sans จาก Error Tail อะส่วนอันนี้ Error Sans ในแบบฉบับสมัยก่อนนะก่อนที่จะมี Error Tail เนี่ยมันเป็นเขาว่ากันว่าเกิดจากโลกแห่งความว่างเปล่านะ โดยที่ Ink Sans นั้นเป็นคนที่เริ่มสร้าง AU ขึ้นมา คือ AU ตอนแรกก็เป็นหมึกเล็กๆแล้วก็มีคำว่า AU โดยที่ด้านใน AU นั้น เหมือนแบบค่อยๆสร้างเป็นโลกใหญ่ๆขึ้นมาเรื่อยๆคือประมาณว่า Ink Sans และ Error Sans นั้นเป็นคนสร้างคนทำลายไปเรื่อยๆนะ ก็นั่นแหละตามบทบาทของพวกเขาอ่ะ ก็ มาต่อที่ The Void ใน comic ของเอารถเกิดอะไรขึ้นวะช่างมันนะ ในเหตุการณ์ของ comic ที่ Ink Sans ไม่ใช่ G Ink สู้กับ G Error Sans มันให้ คนวาดนั้นเริ่มวาดในพื้นที่ที่ว่างเปล่าคือพูดง่ายๆคือในจินตนาการของคนวาดนะเขานั้นเริ่ม วาดพื้นที่ว่างเปล่าหรือ Void เนี่ยให้พวกเราได้เห็นกันนะ คือถ้าเป็นคนช่างสังเกตหน่อยอ่ะผมก็นะอยากรู้ว่าในพื้นที่ว่างเปล่าที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างนะคือมันว่างเปล่าไงแต่อยากรู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในที่แห่งนี้มั่ง นะ โดยที่ว่าในพื้นที่ว่างเปล่าที่ผมไปเห็นมาเนี่ย ไอ้ G Error และ G Ink นะพวกเขานั้นคอยสร้างในพื้นที่ที่เขาอยู่นะโดยที่ G Ink นั้นเขาเป็นคนสร้างประตูซึ่ง ประตูที่มันเป็นหมึกนั่นแหละเหลี่ยมๆแต่ว่า ถูก G Error Sans นั้นช่วยทำให้ ใช้เส้นด้ายเนี่ยทำให้มันเป็นรูปทรงและรูปร่างให้มันสวยงามนะนี่แหละคือสิ่งที่ G Error นั้นทำได้นะใน comic ของพวกเขานะ ซึ่งผมก็ลองสังเกตในพื้นที่ว่างเปล่าของในวอยอยู่นะ ในพื้นในวอยเนี่ยเป็นโลกที่แบบ เรียกว่าไงว่างเปล่าซะจนไม่รู้ว่าจะให้สร้างอะไรแล้วอ่ะ ว่างใหญ่แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะส่วน G Error และ G Ink นะเขาเกิดที่นี่ใช่ไหมและสิ่งที่ผมรู้ก็คือ G Ink นั้นทำให้พื้นที่ว่างเปล่านี้นั้นเริ่มมีรูปร่างแล้วก็มีชีวิตนะให้นับก็คือผมก็อยากจัดอันเอาทฤษฎีดินแดนแห่งความว่างเปล่าบ้านเกิดของแซนที่แข็งแกร่งแต่คนมาทำนะว่าพวกเขาเกิดกันที่ไหนนะ ไม่ใช่ดิเกิดในจุดไหนของดินแดนแห่งความว่างเปล่าแล้วก็ลองคาดเดาดินแดนแห่งนี้ดูนะ ซึ่งจากประวัติของแซนหลายๆคนแล้วก็ผมก็อยากรู้นะ ช่วงที่แซนบางคนนั้น teleport ผมก็อยากรู้เหมือนกันประตูมิตินั้นมัน ถูกเปิดแล้วมิติในการข้ามมิติเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนควบคุมประตูมิติเหล่านี้ก็ เดี๋ยวค่อยมาพูดถึง The Void ของ Antivirus แล้วกันเนื่องจากเขาเป็นคนซ่อมประตูมิติที่แซนหลายๆคนใช้ teleport กันนะ ใช้ teleport ไปโลกนู้นโลกนี้โลกนี้นะโลกนู้นโลกนี้แอนตี้ไวรัสเขาเป็นคนควบคุมนะ บอกไว้ก่อนนะแอนตี้ไวรัสร่างที่มันมีปีกนะไม่ใช่ร่างที่มันมี AU ของเขาของมันนะ นั้นคนละคนนะโอเค ก็ขอไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับข้อมูลของ G Ink และ G Error Sans นะก็ผมให้พูดถึง แล้วพูดถึงโลกให้กำเนิดของ G Error และ G Ink ไปเล็กน้อยนะคือ Void ซึ่งเราค่อยมาว่ากันทีหลังนะเกี่ยวกับทฤษฎีนี้นะ ถ้าใครอยากรู้บ้านเกิดของพวก Sans ที่แข็งแกร่งอย่าง Error Sans Ink Sans อะไรนะ Shadow และ Light Sans ก็บอกมาได้แอนตี้ไวรัสร่างปีกก็เหมือนกัน แล้วก็พวก Sans ที่แบบมันเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีคนไหนเกิดจากที่โลกแห่งนี้บ้างนะก็ถ้าใครอยากรู้ก็ลองทักมาดูนะแล้วก็ช่วยกันออกความคิดดูผมก็จะลองไปทำดูนะเกี่ยวกับ สถานที่แห่งนี้บ้านเกิดของพวก Sans ที่แข็งแกร่งทั้งหมดนะโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับข้อมูลที่ผมเอามาเล่านะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับซึ่งกิจกรรมเราก็แน่นอน ตอบคำถามผมจะตอบแน่นอนนะรอท่านผู้ชมถามมาเยอะๆแล้วก็จะทำเป็นตอบคำถามในคลิปเดียวเลยนะโอเค thank you ที่รับชมเอางี้เลยบายบาย